ครับผมสวัสดีครับวันนี้ช่างเพชรอยู่กับ Toyota Camry Hybrid สองพันสิบสี่ นะครับวันนี้มาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งก็คือลูกค้าได้ไปเติมสารทำความเย็นมา ได้แค่ อ่าหนึ่งวันนะครับเติมเสร็จ ไปจอดข้ามคืนเดียวกลับมาตอนเช้าสตาร์ทติดแอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรนะครับกับ Toyota Camry Hybrid คันนี้ครับผม Toyota Camry Hybrid นะครับวันนี้มาด้วยอาการ อ่าแอร์ไม่เย็นนะครับลูกค้า ไปเติมสารทำความเย็นมาได้แค่หนึ่งวันนะครับแล้วก็ น้ำยาหายอีกนะครับช่างเพชรตรวจเช็คแล้วนะครับว่าน้ำสารทำความเย็นไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องแก้ไขนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปเติมใช้มันเติมใช้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าได้แค่คืนเดียวนะครับแอร์ก็ไม่เย็นนะครับก่อนขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะครับ เราก็ หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปไม่ใช่แล้วนะครับช่างเพชรพูดเล่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก่อนที่เราจะทำนะครับทุกครั้งนะครับช่างเพชรจะพูดย้ำๆนะครับ แล้วก็มาติดเครื่องดูก่อนนะครับ อ่า เปิดแอร์นะครับ ออโต้ อ่าพัดลมมาแล้วออโต้ ครับ อ่าเมื่อกี้มันเสียงเงียบนะครับเพราะว่าเป็นไฮบริดตอนนี้เครื่องยนต์เริ่มทำงานนะครับมีการใช้พลังงานหรือไฟนะครับ ตอนนี้แอร์ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยวดูกลิ่นนะ กลิ่นนิดหน่อยนะครับ ไม่แรง ไฟที่โชว์มานะครับก่อนที่เราจะลงมือทำ สัญลักษณ์ อ่าเป็นเบรก มือ แล้วก็การประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็ เอ บี เอส โชว์มานะครับ เอ บี เอส โชว์มา สัญลักษณ์คำถามอะไรเนี่ยครับ ครับเราเราต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับก่อนที่เราจะลงมือทำนะครับว่ามีไฟอะไรโชว์มาบ้างนะครับ มีไฟประตูเข็มขัดนิรภัย แล้วก็ พวกเบรกมือนะครับ เอ บี เอส โชว์มานะครับ แล้วก็เครื่องหมายคำถามนะครับ นี่ แล้วก็เป็นพวก อ่า อี วี แล้วก็การเลื่อนการเลื่อนต้องวิ่งสักพักนะครับถึงจะหาย ก็ประมาณนี้นะครับคือลูกค้าได้คุยกับช่างเพชรแล้วนะครับว่ามีไฟ เอ บี เอส โชว์มาหลังจากไปทำเบรกนะครับโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกนะครับตอนนี้คืออ่าเปิดแอร์เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านนอกนะครับ สารทำเย็นไม่มีนะครับนี่เครื่องยนต์เป็นรุ่นรุ่นแรกๆนะครับสิบปีที่แล้วนะครับเป็นรุ่นที่ไม่มีสายพานนะครับ เราก็งงกันนะครับเครื่องยนต์ไม่มีสายพานนะครับตอนนี้คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานแต่รถวิ่งได้ไม่มีเสียงเครื่องยนต์ทำงาน เป็น อ่าถ้าเราเร่งเครื่องจะเป็นมอเตอร์อยู่ในอ่าเกียร์นะครับ จะเป็นตัวทดรอบทำให้มีหน้าที่ออกตัวได้นะครับ เครื่องยนต์จะทำงานต่อเมื่อรถวิ่งประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ นะครับ เครื่องยนต์จะทำงานร่วมประมาณ อ่าขึ้นอยู่กับความเร็วนะครับ ถ้า เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เครื่องยนต์ก็จะทำงานร่วมประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับแอร์นะครับ ช่างเพชรพูดเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ระบบแอร์สารทำเย็นไม่มีนะครับ นี่ครับ ช่างเพชรเช็คเบื้องต้นนะครับ ภายนอก ภายนอกนะครับ ภายนอกไม่มีจุดรอยรั่วซึมนะครับ ช่างเพชรคาดว่าจะเป็นที่ evaporator การที่จะรื้อ evaporator ก็ค่อนข้างที่จะ รื้อเยอะนะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ขั้นตอนก่อนที่เราจะ อ่ารื้อตู้แอร์นะครับ หรือหรือหรือคอนโซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันครับผม ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะลงมือทำงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรื้อคอนโซลหรือว่าถอดพวกกล่องนะครับ ต่างๆนะครับ ถ้าเกี่ยวกับระบบไฟที่เราจะมีการถอดระบบนะครับ เราควรที่จะมา อ่า ถอดขั้วแบตนะครับ ขั้วแบตขั้วลบนะครับ จะอยู่ท้ายรถนะครับ นี่ครับขั้วลบนะครับ ทำงานมือซ้ายนะครับ อาจจะดูแปลกๆนะครับ ข้างที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ ถอดขั้วลบก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะอยู่ฝาท้ายนะครับ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ อ่าไฮบริดจะมีที่ตัดไฟเป็นของไฮบริดเองนะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ดึงถอยหลังนะครับ แล้วก็ดึงแล้วก็ดึงออกนะครับ เป็นการตัดระบบไฟของแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับ เพราะว่า อ่าไฮบริดจะมีกำลังไฟสูงถึง ประมาณ สี่ร้อย โวลต์ถึง ห้าร้อย โวลต์นะครับ ถ้าช่างเพชรจำไม่ผิดนะครับ การถอดประจุหรือถอดฟิวส์ตัดตัดระบบไฟของไฮบริดนะครับ อ่าพวกอันตรายจะเป็นเส้นสีส้มๆเนี่ยครับ อันตรายมากนะครับ ก็คือห้ามไปแตะห้ามไปยุ่งนะครับ อ่า การถอด ตัดไฟ การใช้เวลาคลายประจุจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ ช่างเพชรก็พูดไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรจะ ลงมือหรือ evaporator ด้านในออกมาให้ดูนะครับว่า จะรั่วจริงเหมือนกับที่ช่างเพชรคาดการไว้หรือเปล่านะครับ และก็จะถอดเยอะแค่ไหนนะครับกับ Toyota Hybrid สองพันสิบสี่ คันนี้ครับผม Toyota Camry Hybrid นะครับ ตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางนะครับ ก็ การรื้อนะครับ จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ด้านนอกนะครับ บริเวณนี้ พวกท่อแป๊บมันขวางก็ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าเราต้องถอดท่อน้ำยาแล้วก็ท่อ ฮีเตอร์นะครับ ส่วนด้านในนะครับ ตอนนี้ให้ดูก่อนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการเดินทางนะครับ นี่ จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรื้อตู้แอร์ Toyota Camry Hybrid นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับสายไฟค่อนข้างเยอะนะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเวลาประกอบนะครับสายไฟต้อง ครบทุกเส้นนะครับไม่งั้นได้รื้อใหม่นะครับนี่ครับ ให้ดูความยากกันนะครับ ทำไมราคานะครับถึงสูงนะครับ ค่าแรงทำไมถึงแพงจังช่างนะครับบางทีลูกค้าไม่ได้อยู่ดูนะครับ ช่างเพชรก็ถือโอกาสนะครับนี่ ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับที่อยู่ในคอนโซล ก็กระจัดกระจายออกมาอยู่นอกรถ เป็นชิ้นๆนะครับ ก็กระจัดกระจายมาอยู่ด้านหลังบ้างนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ การรื้อ นี่เราจะเห็นนะครับ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับแยกชิ้นออกมากว่าจะได้ ทำการแก้ไขลูกค้าไม่ใช่เรื่องง่ายครับผม เราจะสังเกตเห็นนะครับนี่ครับ ในฟิลเตอร์นะครับจะมีเศษฝุ่น ช่างเพชรจะถือโอกาสนะครับปิดทาง ลมภายนอกให้ด้วยนะครับเพื่อป้องกันเนี่ยครับมิกกี้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะดูดเข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจนะครับ ก็จะแก้ไขตรงนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับรถคันนี้เคยไปเจาะล้างตู้มานะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ รอยเจาะนะครับ ไม่ใช่ว่ามากับรถจะมีแบบนี้นะครับไม่มีนะครับ อันนี้คือลูกค้าน่าจะไปล้างตู้แอร์มาแบบไม่ถอดนะครับ อ่าช่างเพชรจะบอกนะครับ รถพวกนี้มีไส้กรองฟิลเตอร์นะครับ เราเปลี่ยนตามระยะนะครับ ทุกหมื่นกิโล เปลี่ยนครั้งนะครับตู้แอร์จะไม่ตันนะครับ รอรื้อแค่ครั้งเดียวตอนที่แบบนี้ครับตู้แอร์รั่ว ถ้ากรณีเราไปล้างแบบนี้นะครับ จะทำให้ ตู้แอร์อายุสั้นลงนะครับ อาจจะสั้นลงเป็นปีสองปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวช่างเพชรจะดำเนินการต่อครับเดี๋ยวเรามาดู ถ้ามันออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตาเป็นแบบไหนทำไมมันยากขนาดนี้นะครับผม Toyota Camry Hybrid นะครับหลังจากช่างเพชรทำการรื้อ ใช้เวลาประมาณ ในการรื้อนะครับ สองชั่วโมงครึ่งนะครับทำงานคนเดียวเหมือนทุกคลิปครับผม นี่ครับสภาพสภาพตู้แอร์นะครับ จุดบริเวณที่รั่วซึมจะสังเกตเห็นน้ำมันคอมเพรสเซอร์นะครับเป็นเยิ้มๆตรงนี้นะครับ มันก็สมควรนะครับเพราะว่ารถ อ่าสองพันสิบสี่ก็สิบปีนะครับตามอายุไขนะครับสิบปี นี่ครับสภาพ ผุมากนะครับ นี่ครับ สภาพบอกเลย ตั้งแต่ซื้อรถมานะครับไม่เคยทำอะไรนะครับนี่ครับ โหดมากครับผม สภาพก็ตามอายุนะครับใช้มาสิบกว่าปีนะครับไม่ต้องสืบนะครับ นี่ อะไรที่ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ชิ้นส่วนนะครับพวกเปียกตู้ จะเป็นของเดนโซ่นะครับนี่เบิกศูนย์มันเลย ของแท้นะครับพร้อมน้ำมันคอม ซื้อมา สี่สิบ ซีซี นะครับ เพราะว่าลูกค้าเติมสารทำเย็นแล้วรอบหนึ่งนะครับน้ำมันน่าจะออกเยอะพอสมควรนะครับ นี่เป็นของแท้นะครับของเดนโซ่นะครับนี่ เหมือนกับที่ติดรถมานะครับ วันแรกเลยนะครับ เดี๋ยวด้านในนะครับ ไฮบริด ด้านนอกก็นี่ครับ ให้ดูกันชัดๆนะครับ ด้านนอกก็จะมี ถาดนะครับ ถาดแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนรื้อออกให้หมดนะครับ ถึงจะเอาน็อตออกได้นะครับ ด้านในนะครับ นี่ เนี่ยครับ ถึงเราถึงจะเอา evaporator ออกมาได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ทั้งถ่ายคลิปทั้งทำงานน่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ อันนี้ก็ถ่ายเก็บไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าช่างเพชรทำอะไรให้บ้างนะครับ นี่เผื่อลูกค้าอยากรู้ว่าช่างเพชรหรืออะไรแบบไหนนะครับ ไม่ใช่ว่ามาจ่ายตังค์แล้ว จบนะครับ ก็ถ่ายคลิปให้ดูด้วยนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ โอเค เดี๋ยวช่างเพชรขอล้างทำความสะอาดพวกเปียกตู้นะครับ แล้วก็จะเอาอีวาใหม่ มาเทียบกับอีวาเดิมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอเวลาล้างทำความสะอาดแป๊บหนึ่งครับผม Toyota Camry Hybrid นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะเตรียมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ก็จะมี อ่า Evaporator เป็นของเดนโซ่แท้นะครับ เบิกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็ น้ำมันคอมนะครับเพเซอร์เป็นออยสิบเอ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ด เป็นเบอร์ของคอมไฟฟ้านะครับ ถ้าเราเอาน้ำมันคอม อ่าทั่วไปมาเติมมีโอกาสคอมไหม้ได้นะครับ ห้ามเด็ดขาดนะครับผมอย่าอย่าทำนะครับ ต้องใช้น้ำมันคอมออยสิบเอ็ดเท่านั้นเบอร์สิบเอ็ดของเดนโซ่นะครับ อ่า ใช้กรองฟิลเตอร์นะครับนี่ครับสภาพ มีทุกอย่างนะครับ มี ขนกงขนไก่ แล้วก็รอยมิกกี้ มีแม้กระทั่งอะไรไม่รู้นะครับ เขียวๆนะครับ ไม่มั่นใจนะครับ Evaporator เปลี่ยนให้ลูกค้ามีรับประกันให้ลูกค้าหนึ่งปีเต็มนะครับ เป็นของแท้เดนโซ่นะครับ ส่วนด้านใน ช่างเพชรก็จะปิดทางมิกกี้นะครับ เราดูกันแล้วนะครับ ตอนแรก เดี๋ยวปิดทางมิกกี้เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนที่ช่างเพชรจะประกอบนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในนะครับ ทำการปิดที่ทางมิกกี้ให้เรียบร้อยนะครับ พวกเปียกตรงเปียกตู้นะครับทำความสะอาดให้ใหม่กิฟนะครับ ตอนแรกที่รื้อออกมาโอ้โหบอกเลยว่าฝุ่นเยอะมากนะครับ เนี่ยปกติจะมีรูตรงนี้เห็นไหมครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ เป็นแผ่นเรียบนะครับ ปิดให้ อ่ามิกกี้จะเข้าออกบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ ช่างเพชรไม่ต้องถามลูกค้าก็ได้นะครับว่า อ่ากลิ่นเข้าไหมนะครับ แน่นอนแบบลูกค้าผ่านเขาจุด ควันไฟจุดอะไรหรือผ่านร้านทำกับข้าวนะครับ กลิ่นเข้ามาแน่นอนนะครับ เพราะว่ามิกกี้ทำการแทะทะลุเรียบร้อยนะครับ ปกติแล้วมิกกี้เมาส์จะเข้าทางนี้นะครับนี่ตอนนี้ไม่มีรูแล้วครับรูพวกนั้นก็เป็นรูท่อแอร์นะครับไม่สามารถเข้าได้ มิกกี้จะสามารถเข้าได้แค่บริเวณนี้บริเวณเดียวนะครับก็จัดการปิดให้เรียบร้อยนะครับ ผลเสียไม่มีครับมีแต่ผลดีผลดีหนึ่งนะครับมิกกี้แมลงสาบอะไรต่างๆเข้าไม่ได้ข้อที่สองกลิ่นที่อยู่นอกรถก็ไม่สามารถที่จะเข้าห้องโดยสารได้นะครับและก็เสียงเครื่องยนต์ก็จะ เงียบลงนะครับเสียงต่างๆนะครับ อ่าข้อข้อเสียแล้วครับที่พูดถึงว่าถ้าเราจะต้องการอากาศภายนอกเราจะทำยังไงครับ ถ้าเราต้องการอากาศภายนอกนะครับเปิดกระจกลงครับอืแค่นั้นครับจะเอารูใหญ่แค่ไหนครับได้แค่ตามใจเราชอบเลยนะครับ ส่วนองค์ประกอบต่างๆนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่ถ่ายไปลูกค้าดูนะครับ ข้างในตอนแรกฝุ่นเยอะมากนะครับตอนนี้ก็เป่าเดี๋ยวได้เช็ดนะครับเพราะว่าเป่ามันจะออกไม่หมดนะครับทีนี้ก็จะนำผ้าชุบน้ำมาเช็ดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนประกอบนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วจะมองไม่เห็นอะไรนะครับก็จะเป็นแบบคอนโซลสวยเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า Toyota Camry Hybrid นะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบนะครับ ประกอบเสร็จเดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบความเย็นไปพร้อมๆกันครับว่าแอร์จะกลับมาเย็นฉ่ำเหมือนกับวันแรกที่ซื้อมาหรือเปล่าครับผม Camry Hybrid สองพันสิบสี่ นะครับ ตอนนี้ช่างเพชรประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า พวก ใบปัดน้ำฝนตะตะแกรงครอบนะครับ ปิดเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูแรงดันนะครับ ตอนนี้สารทำความเย็นเต็มระบบนะครับ ใส่กิฟต์นะครับ น้ำมันคอมเบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้แรงดันฝั่งโลอยู่ที่ อ่า ประมาณสามสิบเก้า พี ไอ นะครับ ฝั่งไฮอยู่ที่สองร้อย อ่า ยี่สิบห้า พี ไอ นะครับ โดยประมาณ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานครับ คอมลูกนี้ถ้าแอร์ไม่เย็นจะเร่งรอบ อ่า คอมเพรสเซอร์อัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเป็นคอมไฟฟ้านะครับ คอมไฟฟ้าจะทำงานเหมือน แอร์บ้านนะครับ ก็คือ กรณีที่แอร์ไม่เย็นจะเร่งรอบ ขึ้นเองอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องจำเป็นต้องไปเร่งเครื่องยนต์นะครับ สำหรับแอร์ไฮบริดนะครับ ส่วนสารทำความเย็นนะครับ ที่ช่างเพชรใส่ให้นะครับ นี่ บอกเลยว่าเจ๋งมากนะครับ นี่ ยี่ห้อดูป้องนะครับ ดูป้อง ดูป้องนะครับ ดูพ้อง ดูป้องนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นน้ำยาที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ราคาก็สูงตามประสิทธิภาพนะครับ ส่วนความเย็น เดี๋ยวเราไป test กันด้านในครับ กับ Toyota Hybrid สองพันสิบสี่ คันนี้ครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรอยู่ในห้องโดยสารที่เรียบร้อยนะครับทดสอบความเย็นกันนะครับ ไฟโชว์เหมือนเดิมนะครับ เอ บี เอส แล้วก็ไฟเตือนนะครับ ซึ่งลูกค้า รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีปัญหาตรงเบรกนะครับ เคยไปทำเบรกมานะครับ ลูกค้าพูดให้ช่างเพชรฟังนะครับ ตั้งแต่ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ตัวโชว์ก็มาก็โชว์โชว์กลับไปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ต้องแก้ไขเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ไฟถึงจะหายโชว์นะครับ ส่วนความเย็นนะครับ ช่างเพชรบอกเลยนะครับ ตอนนี้เริ่มจะอยู่ในรถไม่ได้แล้วนะครับ เย็นมากๆนะครับ เนี่ยครับ เย็นจริงๆนะครับ เย็นจริงไม่จริงมาดูอุณหภูมิกันครับผม บอกเลยนะครับ โหดมาก โหดจริงๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ ออกมาจากช่องลม สี่องศา สี่จุดหก องศานะครับ ก็อุณหภูมิในห้องโดยสารตอนนี้ สิบเจ็ด องศานะครับ ข้างนอกน่าจะไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า แน่นอนนะครับ ตอนนี้เริ่มแฉะแสบมือนะครับ แขนเริ่ม อื้อหือ บอกจริงๆว่าเย็นจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรอดูครับว่าจะลงไปต่ำสุดที่เท่าไหร่นะครับ กับ อ่า Camry Hybrid นะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ หลังจาก อ่า แก้ไขนะครับ คอนโซลคอนโซลนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับ ไม่มีเลย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยงัดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ให้ดูการเก็บงานของช่างเพชรนะครับ ไม่เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ นี่ เห็นไหมครับ งานเรียบร้อยนะครับ เบาะเบอร์หุ้มหนังไว้ให้นะครับ กันที่จะเวลาเรายกของอะไรมา เดี๋ยวมาโดนเบาะเป็นรอยนะครับ นี่ป้องกันให้อย่างดีนะครับ อุณหภูมินะครับที่ทำได้ตอนนี้ สิบ เจ็ด องศานะครับ ในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์อยู่ที่ สี่จุดเก้า องศานะครับ สุดยอดจริงๆครับ ถ้าเป็นรถพวก อ่า ไม่ใช่ไฮบริดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ อ่า ต่ำสุดจริงๆน่าจะอยู่ที่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดนะครับ แต่คันนี้ สี่จุดเก้า นะครับ อื้อหือ อ่า เมื่อกี้ สี่จุดเก้า เพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ห้าจุดศูนย์ ดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิเริ่มพุ่งขึ้นนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ยัง ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แจ้งลูกค้าว่าเสร็จภายในหนึ่งวันนะครับ แต่ลูกค้าจะมารับรถพรุ่งนี้เช้านะครับผม ช่างเพชรทดสอบวิ่งแล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับ เสียงเงียบไม่มีการเสียงดังก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กนะครับ เมื่อกี้ต่ำสุดอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ ตอนนี้ ห้าจุดสี่ นะครับ อ่า ปรับไปที่โลนะครับ ก็คือเย็นสุดนะครับ ดูอีกรอบนึงนะครับ แต่บอกจริงครับ ตอนนี้ช่างเพชรนั่งในห้อง โดยสารนี่แบบ อื้อหือ แสบแขนไม่หมดแล้วนะครับ ลองได้นานนะครับ คันนี้ไม่กินน้ำมันนะครับ ยิ่งเราเบาเครื่องอย่างนี้ กรณีไฟ อ่า แบตเตอรี่ของไฮบริดเริ่ม อ่า อ่อนนะครับ ก็เครื่องยนต์จะปั่นไฟแป๊บหนึ่งนะครับ ก็แทบจะไม่ค่อยกินน้ำมันนะครับ ยกเว้นว่าถ้าเราวิ่งไปประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ นะครับ ถึงจะมีการ เผาไหม้ของ เชื้อเพลิงนะครับ ทำให้มีการกินน้ำมันเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราเบาเครื่องลองแอร์แบบนี้ ไม่มีผลกับการ กินน้ำมัน นะครับ มีนิดเดียวนะครับ กรณีที่แบตอ่อนก็คือมันติดเครื่องยนต์จะทำงานเพื่อปั่นไฟเข้าแบตไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ น่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด ในช่องลมครับ เมื่อกี้อยู่ที่ สี่จุดเก้า นะครับ ห้าจุดแปด ต่ำมากก็ไม่ดีนะครับ ถ้าต่ำมากมีโอกาสจะเป็นน้ำแข็งนะครับ ถ้าเป็นน้ำแข็งก็ ไม่เย็นเลยนะครับ นี่อุณหภูมิเริ่มพุ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้ใจหายกันเลยนะครับ ถ้าต่ำกว่าสี่ลงไปโอ้โห งานเข้านะครับ โอเคครับ น่าจะอยู่ประมาณ ห้าจุดเก้า อุณหภูมิในห้องโดยสารอยู่ที่สิบ อ่า สิบเจ็ด องศานะครับ โดยประมาณนะครับ ช่างเพชร อ่า เช็ค อ่า เอาคร่าวๆนะครับ เอาคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ หก ห้า องศานะครับ สี่ องศานะครับ ต่ำสุด ก็ในห้องโดยสารยังเหมือนเดิมนะครับ สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ ก็ให้ดูงานอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ งานประกอบช่างเพชรนะครับ นี่ครับ สนิทนะครับ ทุก ทุกรอยต่อนะครับ นี่ครับ การเก็บงานนะครับ นี่ครับ การเก็บงานของช่างเพชรนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ถ้าใครดูถึงช่วงนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ติดตามช่างเพชรฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่างเพชรจะได้มีกำลังใจทำคลิปอื่นๆกับรถรุ่นอื่นๆให้ดูอีกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ช่างเพชรก็ลาไปด้วย Camry Hybrid สองพันสิบสี่ คันนี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ นี่ ไฟที่โชว์ก็ยังโชว์เหมือนเดิมนะครับ โอเคครับผม ถ้ามีโอกาสว่างๆ มีลูกค้ามาจอดรถทิ้งไว้เดี๋ยว มาเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ